ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ รูเบน อโมริมบอสใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปกป้องแฮร์รี่ แม็กไกวร์ปรากหลังตัวเก่า โดยยืนยันว่าเขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเสียงวิจารณ์ที่มีต่อเขาเป็นเรื่องผิด แม็กไกวร์เคยเป็นกัปตันทีมยูไนเต็ดระหว่างปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสาม ก่อนจะฟอร์มตกจนเสียตำแหน่งตัวจริงในยุคของเอริกเทนฮากนำไปสู่การสูญเสียตำแหน่งกัปตันทีมในที่สุดอย่างไรก็ตามปรากหลังทีมชาติอังกฤษยังมุ่งมั่นทำงานของตัวเองต่อเนื่องจนกลับมาแย่งตำแหน่งตัวจริงได้สำเร็จเช่นเดียวกับในยุคของอโมริมที่ระยะหลังเขาได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้นแม็กไกวร์อาจจะได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมลงพบนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในวันจันทร์นี้เนื่องจากบรูโน่แฟร์นันด์กัปตันทีมคนปัจจุบันถูกแบนซึ่งอโมริมได้ยกย่องแม็กไกวร์ถึงความสำคัญในฐานะผู้นำของเขา คุณต้องรอดูเรื่องกัปตันทีมอโมริมกล่าวเมื่อถูกถามเพิ่มเติมถึงความสำคัญของแม็กไกวร์บอสเจ๋งเสริมว่าเขาทำงานได้ดีมากเขามุ่งมั่นในงานของเขาไม่สนใจสิ่งที่คนอื่นพูด เขาไม่หาข้อแก้ตัวแม้จะผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาแล้วในแง่นั้นเขาเป็นตัวอย่างที่ดีเขาอยู่ที่นี่เพื่อเล่นและช่วยทีมเขาพยายามทำอย่างนั้นแม็กไกวร์ลงเล่นไปแล้วสิบห้านัดในทุกรายการของฤดูกาลนี้และทำได้หนึ่งประตู อามัด เดียโลยืนยันพร้อมทุ่มเทช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ว่าจะได้ลงในตำแหน่งไหนและหวังสร้างประวัติศาสตร์ให้กับสโมสร แมนยูไนเต็ดยังพบกับช่วงเวลาอันยากลำบากแม้จะเปลี่ยนกุนซือมาเป็นรูเบน อโมริมอย่างไรก็ตามหนึ่งในเรื่องดีๆคืออามัดโชว์ฟอร์มเยี่ยมในช่วงหลัง ดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีทำไปละสองประตูกับอีกหกแอสซิสต์กับการลงเล่นในฤดูกาลนี้และเป็นนักเตะที่โชว์ฟอร์มดีที่สุดของทีมก็ว่าได้ นอกเหนือจากเขาแล้วแมนเต็ดยังมีแข้งหนุ่มอีกหลายคนและอามัดก็บอกว่าพวกเขาตั้งเป้าหมายอยากจะพาสโมสรกลับไปสู่จุดที่เคยอยู่ เราเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์เรามีนักเตะอายุน้อยๆหลายคนในสโมสรโดยเฉพาะการ์นาโช ไมนู เซิร์กซี ฮอยลุนและผม เราคือนักเตะหนุ่มๆที่อยากจะสร้างประวัติศาสตร์ให้สโมสรนี้อามัดบอกกับ เอ็ม ยู ที วี เราอยากจะทำให้ดีที่สุดในทุกนัดนะบางครั้งมันก็ไม่ work แต่คุณเห็นได้ว่าเราโฟกัสกับการทำให้ดีที่สุดเพื่อสโมสรเวลาอยู่ในสนามเพราะเราอยากจะพาสโมสรนี้กลับไปอยู่ในจุดที่พวกเขาเคยอยู่ ดังนั้นสำหรับนักเตะหนุ่มๆในทีมเราอยากจะเดินหน้าต่อไปทุ่มเทอย่างหนักและสิ่งสำคัญที่สุดคือรับฟังแข้งอายุเยอะนักเตะอายุมากๆเรียนรู้เพิ่มทุกวันตอนนี้เรามีผู้จัดการทีมคนใหม่แล้วเขาชอบใช้งานนักเตะดาวรุ่งนะและยังมาพร้อมกับระบบการเล่นใหม่เราแค่ต้องทำตามและพยายามทำให้ดีที่สุดทุกนัด อามัดยังแสดงให้เห็นถึงความสารพัดประโยชน์ในช่วงแรกที่อโมริมเข้ามารับตำแหน่งโดยการเล่นทั้งตำแหน่งวิงแบ็กและตัวรุกเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้กับฟุตบอลแหละอย่าไปโฟกัสเพียงตำแหน่งเดียวบางครั้งคุณเล่นเป็นกองหลังบางครั้งได้เล่นเป็นกองหน้าไม่ว่าผู้จัดการทีมจะส่งผมลงตรงไหนผมก็พร้อมสู้เพื่อทีม ผมอยากลงเล่นนะ จะเล่นปีกหน้าต่ำ ตำแหน่งไหนก็ได้ทั้งนั้น ผมบอกกับผู้จัดการทีมว่าถ้าเขาอยากให้ผมเฝ้าเสา ผมก็พร้อมจะทำให้ดีที่สุด สู้เพื่อทีมและเพื่อนร่วมทีม ผมอยากจะสร้างประวัติศาสตร์เพื่อสโมสรนี้ ฮอยลุนสวนแฟนบอลโดนติงซบผีเพราะเอเย่นร่วมเทนฮาก ราสมุสฮอยลุนทักข้อความตอบโต้แฟนบอลรายหนึ่ง หลังจากโดนวิจารณ์เชิงลบและกล่าวหาได้มาอยู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะใช้เอเจนซี่เดียวกับเอริกเทนฮากอดีตกุนซือ ดาวเตะวัย ยี่สิบเอ็ด ปียังไม่สามารถรักษาความคงเส้นคงวาได้ตั้งแต่ย้ายจากอาตาลันตามาร่วมถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในปี สองพันยี่สิบสอง โดยยิงไป ยี่สิบสาม ประตูจากการลงสนาม หกสิบสี่ นัดรวมทุกรายการ เขาโดนวิจารณ์ต่างๆ นานาแต่กับแฟนบอลรายหนึ่งหัวหอกชาวเดนมาร์กโดนตำหนิผ่านโซเชียลมีเดียอย่างรุนแรง หลังจบเกมที่ปีศาจแดงบุกพ่ายวูฟแฮมตันวอนเดอเรอร์ สองต่อศูนย์ บัญชีอินสตาแกรมชื่อ ยู ที ดี ฟามี แคปข้อความจาก แอค ซัลเฟอร์โนมิโน ซึ่งระบุว่าฮอยลุนมาอยู่กับทีมนี้เพราะเขาใช้เอเจนซี่เดียวกับเอริกเทนฮากเท่านั้นแหละ ไม่ใช่เพราะความสามารถทางฟุตบอลอะไรหรอกทุกคนรู้เรื่องนี้แต่ก็ยังเชื่อว่าเขาเป็นดาวรุ่งที่จะก้าวขึ้นมาได้ เขาเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องอื้อฉาวในวงการฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ในศตวรรษนี้ เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์นะคุณ แล้วแอค ยู ที ดี ฟามีก็เขียนแคปชั่นอีกว่าเอริกเทนฮากควรโดนพิจารณาคดีในศาลจากการเซ็นสัญญารัสมุสฮอยลุน จับเขาเข้าสังเตแล้วโยนกุญแจทิ้งไปเลย ถ้ากองหน้าหมายเลขเก้าของคุณขึ้นชื่อเรื่องการบ่นพึมพำใส่กองหลัง คุณรู้ตัวเองกำลังเจอปัญหาแล้วการสัมผัสบอลที่กระเด้งราวกับแทรมโพลีน และการขาดความสามารถในการ และการขาดความสามารถในการครองบอลด้วยล่ะ ค่าตัว เจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์ดูไร้ค่าเหลือเกิน โพสต์นี้ถูกแฟนบอลแมนยูไนเต็ดด้วยกันเองวิจารณ์ไม่น้อยเช่นกัน และฮอยลุนเองก็ไม่ยอมทน ศูนย์หน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปีทักข้อความตอบกลับไปว่า สวัสดีผมคิดว่าโพสต์ของคุณค่อนข้างรบกวนจิตใจนะ คุณมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น แต่กรุณาหยุดพูดถึงสิ่งที่คุณไม่รู้อะไรเลยดีกว่า แค่นั้นแหละ ซีซั่นนี้ฮอยลุนทำไป เจ็ด ประตูและอีกหนึ่งแอสซิสต์จากการลงสนาม ยี่สิบเอ็ด เกมรวมทุกรายการ กัปตันใหม่แมนยู รูเบน อโมริมแบะท่าหลังบรูโน่แฟร์นันโดนสวด รูเบน อาโมริมกุนซือแมนยูแสดงท่าให้แฟนบอลผีแดงตั้งข้อสังเกตว่าอาจมีการเปลี่ยนตัวกัปตันทีมเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์คนเดิมหลังบรูโน่แฟร์นันถูกโจมตียับ แฟร์นันกองกลางทีมชาติโปรตุเกสโดนไล่ออกจากการคว้าสองใบเหลืองในเกมบุกไปบู๊กับวูฟและส่งผลให้ผีแดงซึ่งเหลือสิบคนตั้งแต่ต้นครึ่งหลังเสียประตูกระทั่งพ่ายต่อทีมหมาป่า สองต่อศูนย์ หลังถูกตะเพิดในเกมที่โมเลนิวส์กราวรอยคีนอดีตกองกลางผีแดงในฐานะ commentator ออกปากโจมตีสตาร์ชาวเมืองฝอยทองอีกรอบโดยเขาเคยชี้ก่อนหน้านี้ว่าแฟร์นันไม่มีคุณสมบัติเหมาะแก่การเป็นกัปตันทีมเนื่องจากเป็นเพียงนักเตะที่มีฝีเท้าดี ขณะเดียวกันอโมริมตอบสื่อถึงข้อถามการเปลี่ยนตัวกัปตันผีแดงเช่นกัน โดยก่อนหน้านี้แม็กควายได้ทำหน้าที่ดังกล่าว แต่ถูกเอริกเทนฮากกุนซือคนก่อนยึดปลอกแขนไปมอบให้แฟร์นัน เนื่องจากปราการหลังทีมชาติอังกฤษไม่อยู่ในแผนของเขา แต่มีทางเป็นไปได้ว่าอดีตสตาร์ทีมเลสเตอร์จะได้เดินนำทีมลงสนามอีกครั้งในเกมบู๊กับนิวคาสเซิลวันจันทร์นี้ที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ด เนื่องจากดาวเตะชาวเมืองฝอยทองจะติดโทษแบนหนึ่งนัด คุณต้องรอดูถึงตำแหน่งกัปตัน อโมริมตอบสื่อถึงตัวเลือกที่จะได้สวมปลอกแขนเกมบู๊กับสาลิกาดง หลังถูกยิงคำถามต่อว่าแม็กควายจะรับภาระดังกล่าวหรือไม่ กุนซือวัย สามสิบเก้า ปีเอ่ยว่าเขาทำงานได้ดี เขาโฟกัสงานของเขาซึ่งไม่เป็นเหมือนที่ผู้คนพูดกัน เขาไม่คิดแก้ตัวแม้ว่าเขาจะมีช่วงเวลาที่แย่ เขาเป็นแบบอย่างที่น่าเคารพ เขาเล่นเพื่อช่วยทีมและเขาพยายามทำ เหมือนตู้ปลาพี่โดมั่นใจแก้ปัญหาผีได้แน่ถ้าเป็นเจ้าของ คริสเตียโน โรนัลโดเสนอแนวคิดสุดท้าทายว่าตนเองสามารถแก้ไขแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยการเข้ามาเป็นเจ้าของสโมสร ตำนานปีศาจแดงสะท้อนถึงความผูกพันอันลึกซึ้งและความปรารถนาอันแรงกล้า อยากเห็นทีมกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งในงานดูไบ Global Soccer Award ซึ่งโรนัลโดมองว่าปัญหาหลักของสโมสรอยู่ที่ชั้นผู้บริหาร มันหนักเกินกว่าจะแก้ได้ด้วยการแค่เปลี่ยนโค้ชหรือผู้จัดการทีมซูเปอร์สตาร์วัย สามสิบเก้า ปีเปรียบเทียบสถานการณ์ของสโมสรว่าเหมือนกับตู้ปลาที่เวลาปลาไม่สบายแม้ว่าจะแก้ปัญหาของปลาแล้วแต่เมื่อกลับไปในตู้ปลาเดิมปลาก็จะป่วยเหมือนเดิมสะท้อนถึงปัญหาเชิงโครงสร้างของสโมสรซึ่งเขายังย้ำว่าเขาเคยพูดถึงเรื่องนี้มาก่อนและยังคงมองว่าปัญหาของสโมสรไม่อยู่ที่โค้ชเพียงอย่างเดียวพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่ยากที่สุดในโลกโรนัลโดกล่าวทุกทีมเก่งทุกทีมสู้ทุกทีมวิ่งทุกทีมแข็งแกร่งฟุตบอลในตอนนี้แตกต่างไปจากเดิมไม่มีเกมที่ง่ายอีกแล้ว พวกเขาจำเป็นต้องจุดๆๆผมเคยพูดเรื่องนี้เมื่อปีครึ่งและผมจะพูดอีกครั้งปัญหาไม่ใช่โค้ชมันเหมือนกับผมมักจะยกตัวอย่างแบบนี้มันเหมือนกับตู้ปลาถ้าคุณเลี้ยงปลาและป่วยคุณเอามันออกมารักษาแล้วเอากลับเข้าไปในตู้เดิมมันก็จะป่วยอีกครั้งปัญหาของยูไนเต็ดก็เหมือนกันปัญหาไม่ได้อยู่ที่โค้ชเสมอไปแต่มันมากกว่านั้นเยอะ โรนัลโดยังเสนอว่าเขารู้ว่าอะไรคือปัญหาที่ทำให้สโมสรหยุดชะงักในช่วงหลายปีที่ผ่านมาและเขาสามารถจัดการปัญหาเหล่านี้ได้ด้วยตัวเอง ถ้าผมเป็นเจ้าของสโมสรผมจะทำให้ทุกอย่างชัดเจนและปรับปรุงสิ่งที่ไม่ดีที่นั่นนอกจากนี้เขายังเคยวิจารณ์เรื่องการจัดการของครอบครัวเกลเซอร์เจ้าของสโมสรปัจจุบันโดยกล่าวว่าเกลเซอร์ให้ความสำคัญกับการตลาดมากกว่าประสิทธิภาพของทีมแม้แนวคิดที่ว่าโรนัลโดจะกลายมาเป็นเจ้าของสโมสรอาจดูเป็นไปได้ยากแต่คำพูดของเขาก็สะท้อนถึงความไม่พอใจที่เพิ่มขึ้นทั้งจากแฟนบอลและผู้ที่เกี่ยวข้องและยังเป็นคำถามใหญ่ถึงอนาคตของยูไนเต็ดว่าใครจะเป็นผู้นำที่แท้จริงในการฟื้นฟูสโมสรให้กลับมายิ่งใหญ่ดังเดิม แฟนจวกยับเซอร์จิมตัดเงินการกุศลช่วยเหลืออดีตแข้งแมนยูแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจำนวนมากในโลกออนไลน์พากันแสดงความเห็นไม่พอใจหลังมีข่าวเซอร์จิมแรตคลิฟเจ้าของร่วมสโมสรสั่งตัดเงินบริจาคเข้าการกุศลที่ไว้คอยช่วยเหลือบรรดาอดีตนักเตะของทีมก่อนหน้านี้แมนยูจะมอบเงินเข้าองค์กรการกุศลดังกล่าวทุกปีตกปีละ สี่หมื่น ปอนด์หลังก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี หนึ่งเก้าแปดห้า เพื่อช่วยเหลือนักฟุตบอลจากยุคอดีตที่ไม่ได้รับรายได้มากเท่ากับซูเปอร์สตาร์ในปัจจุบันหลังเข้ามาบริหารงานในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นเซอร์จิมก็ดำเนินนโยบายลดภาระรายจ่ายของสโมสรทุกขั้นตอนทั้งโละพนักงานในแผนกที่ไม่มีความจำเป็นและเกิดความซับซ้อนแม้กระทั่งงดจ่ายเงินให้เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันตำนานกุนซือในฐานะทูตของสโมสรตกปีละกว่า สอง ล้านปอนด์ด้วยนอกจากนี้อภิมหาเศรษฐีแห่งเกาะอังกฤษยังออกกฎยกเลิกการจ่ายเงินให้สตาฟของสโมสรเดินทางไปดูเกมที่เวมบลีย์รวมทั้งค่าที่พักและค่าอาหารเหมือนเคยโดยยืนยันว่าสตาฟที่ต้องการเดินทางไปที่เวมบลีย์จะต้องจ่ายเงินค่ารถโค้ชคนละ ยี่สิบ ปอนด์จากการตัดเงินการกุศลช่วยเหลืออดีตนักเตะทำให้มีแฟนบอลแมนยูจำนวนมากไม่พอใจโดยรายหนึ่งจวกว่าพวกเราเข้าใจว่าสโมสรต้องการลดค่าใช้จ่ายแต่บางเรื่องมันก็ไม่ควรทำขณะที่กองเชียร์ปีศาจแดงอีกรายวิจารณ์ว่ามันเป็นเรื่องน่าขำจริงๆที่สโมสรตัดเงินช่วยเหลืออดีตนักเตะก่อนมีแฟนบอลอีกคนเสริมว่ามันน่าละอายทำไมเรื่องแบบนี้ผู้บริหารถึงคิดไม่ได้นะ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ